เมฟปะนี่เบิบเรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ย
ลงมาแล้วเห็นปลาไหลไงวะ
<laughs>
ว้า
เอาขึ้นนะ
ปลาไหลไหมพี่น้อง
โอ้ย
ตัวสำคัญนั่นน่ะ
โอ้ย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 
เบิ่งแน่
สวัสดีครับผมบ่าวปุ้ยครับมื้อนี้ครับพี่น้องพร้อม พี่รุ่นครับพี่น้องพร้อมแม่มาเสียนว่าสิไป
จ้า แม่น้องวันจินจ้ะ
หาเราเบิ่งปลาไหลหมองเฮาสารบ่พี่รุ่นนี่
แม่นสวัสดีครับสวัสดีตอนเที่ยงครับพี่น้อง
ใส่
ยัง
ใส่
นี่ค่ะเห็นไหม
ปลาบ่
นี่หยัง
ปลา
คือปวดโผล่ขึ้นนั่นนั่น
บ่
อยู่ในน้ำนี่อยู่ไส
นี่
โอ้ย
ไม่บอกตื่นเต้นที่นี่
เอ้านี่แม่ดำๆหนึ่งที่เราคอยตัวไหน
ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งกันนะแม่นหยัง
นี่
โอ้ยบ่บอกจะตื่นเต้น
ฟังก่อน
ไปเบิ่งพี่น้องแม่มันสินถ่วงหยัง
ปลาไหล นี่เสียงเฮาไว้ดี
เงินปลาหมุนใบบัวตื่นซื่อๆติเดี๋ยวนี้
ดันพูดนะ
อ่ะหาแท่งปลาไหลนำกันเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุวรรณ สาสามพันแปดห้าสิบครับ หรือว่าสา นี่ก็ถือว่าหมันอยู่ครับพ่อได้อยู่ได้กิน ก็เว้าแล้วก็ได้อยู่ ได้กำไรอยู่สองพันกว่าเนี่ยครับ คันหักลบตบนี่แล้วก็สิได้กำไรก็อยู่ประมาณพันหนึ่งนะครับพี่น้องบ่ได้สรุปให้ พี่น้องเฮาได้เบิ่งปานใด เอามื้อนี้มาลุ้นกันเอาคือมาทางพี่ไปยี่รุ่นบ่ได้ว่า อันไปสามื้อนั้นได้เป็นไดก็พอดี มือบาดพี่น้องไปรุ่นก็เลย ก็เลยพาทีมงานพักก่อนนี่ อยู่กลางฝ่ามือมือโพ่งครับพอดีรถติดลม ก็เลยไปเสียมไปขุดมือพ่วงก็เลยพักก่อน เอามาลุ้นน้ำกันว่าสิหมันบ่มัน แต่ว่าในนี้มีหูอยู่ดอกครับหูปลาไหลก็สิพ่อได้แท่งได้แง่อยู่ดอก ลุ้นน้ำกันมื้อนี้เบ้าปุ๋ยรับบทเป็นพระเอกครับ สิหมันบ่มัน
แม่มันกินเป็นนั่ง
บู๊ยครบสูตร
ตาถ้าตัวโกงตัวโกงบ่ได้มา
โตเอง
<laughs>
แต่ละหู
โอ้แต่แต่
นี่นี่นี่หูหนึ่งเบ้าปุ๋ย เอา โอ้ โอ้
ใส่ไปรุ่น
นี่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 
ตัวเนี่ย
กี่คุยเอาเหาะอีนี่
นี่เดียนหนึ่ง
นี่ แมน ก็ลองเบิ่งหน่อยบ่ใหญ่ก็ลองเบิ่ง ลูกแม่นี่แซ่บเบิดแล้วเบ้าปุ๋ย พอดีขุด
มึงกำลังหูไปทางไหนเอาน้ำ
เหยียบหันเหยียบหันไม่ได้ปวดเลย
นั่นล่ะหูปลาไหล เบิ่งดู
อันนั้นแม่มันปูดยื่นแม่น้ำไหม
นั่นล่ะแทงเบิ่งก่อนแทงเบิ่งก่อน
นั่นแม่ไอ้ปุ้ย นี่แม่
พี่หูนะพี่
อ๋อมันไปผุนน้ำ
สองหูสองหู
โอ้ย
อย่าเถียงกัน
เอาแท่งนั่งอะไรปุ้ย
อืม
นั่น
เบาปุ๋ยก็แม่มันสินแทงมึงพี่น้อง
ฟองวะ
มันบ่มัน เก็บฝ่ามือข้างถนัด
รุ่น
มือโพ่งก็เลยให้เบ้าปุ๋ยเป็น
พระเอก
พระเอกมือนี้ก็แม่วันศิล ถือคู่ครับมือนี้ <laughs> แผนแรกบ่ได้ผลบ่เป็นหยังครับแผนสองจกก้นครับ
ขวดพร้อม
รอดยากโคตรพร้อม มีแผนหนึ่งแผนสองสูตรนี่ น้ำติงบกบกอยู่ที่บ่ปุ๋ยนี่
นะ
บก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 ขึ้นอีตัวบ่ใหญ่ปานใดดอก
งามนั่นแหละ
หลอดงามแหลมซ้ำเลยได้บุล่ะ
นะ
น้อยไร
ตีพออีก
อืม ทุบงามแหลมก็จังหน่อยมันโตบ่ใหญ่บ่คือคือน้องทางพุ่น ปลาเขาไง
ปลาปลา
โอ้ยพุ่นหูปลาไหลอยู่พุ่นอันนี้มันไงปลาตินี่
ง่ายปลาง่ายปลา
ปลาทั่ว
ปลาปลาดุก
หึ
ปลาดุก
มันปลาดุกตะกงตัวใหญ่เดสานี่แม่
ไปใส่แล้วงั้น
โอ้ปลาดุกนี่เขาไงก็เป็นเนาะ
เอา เอาตัวนี้ใส่ละ
ตัวใหญ่ว่าสิ
ความงามเลยละ
พอดื้อๆนี่ติ เดี๋ยวว่าปลาดุกว่าเป็นปลาคอมันยังจับไง โซ่มึงดูโซ่มึงดูคอยคอยเด้อ
คอยอยู่ไปรุ่น
อืม โอ้ นี่มันก็บ่น้อยเหลียวซ้ำนี่
สวยงาม
ลาบตัวเดียวอิ่มตัวนี้ปลาทู
พุ่นแล้ว
ปลาดุกของไงพี่น้องเอ้ยมันก็ดีพ่อ
เอ้าเออเออเอาเงียงออกก่อน
เออ
โอเค
อืม
เสียวเสียวไปใส่ขังสั่นบ่ได้เด้
<laughs> โอ้ยพระเอกยังได้เห็นนางเอกบวกกว่านี้ไหม
บางอีกก็
เดี๋ยวเห็นบ่าวปุ๋ยหักเหี่ยวมันก่อนพี่น้อง
บางเที ไปอีกกับบ้านทำปันไดเด้
อืม บ่หักกันเลยดอก
แม่นอยู่ลงรถ
อืม
ก็งาม
ปะหึ พ่อมงามนี่ติเมียมันสินบ่ยอมพี่น้อง เอาสุดคนนี้เถิงเสียต่อปะนะ มันคือยังใหญ่เฮาอืมติดต้นบ่พระเอก <laughs> ผู้ดีหน่อยขึ้นต้มเลยบ่เนาะสิว่าเดี๋ยวรถมาดึงวินเอาตีนี่ เอาให้แม่มันสินสู่ถึงที่สุดก่อน
ถึงแล้ว
เด้
สูนเจ้าหัน
สู้บ่
สูนเหรอสูนแหลมอยู่
เด้
แม่นบ่
แม่น
เว้ย
ตัวว่าไงเด้
เนี่ย
ดังแซดหรอเนาะ
แต่เบิ่งว่าบ่เสียว่าติ
เออ
ตีนออกก่อน
ป้าป้าอย่าไปมองไม้บ่ปุ๋ย ตัวน้อยมันรอดงามแหลมบ่คือหาตัวใหม่ ลองเบิ่งตัวนี้พี่น้อง
น้ำผู้ปูดมัน
มันแม่นอยู่ติ
ฮะ
แม่นสิแม่นติแม่นแล้ว
แม่นบ่
บ่
ไม่แล้ว
หัวบัว
หึหัวบัว เอ้หัวบัวมันกินได้บ่นอคือแม่นของไผวานติ
ไหนปุ้ยมาเร็วออกมาเร็วปุ้ย
ไปแล้ว
ใส่ด้วยนี่
โอ้โห
โอ้ย
ห่วย
นั่นนะมันไปจิกตุ่มตุ่ม
ไปสิต้มอยู่ๆมันแทงถึงหูนบ่
นั่นแม่นั่นแม่นั่นแม่ นั่นแม่มันลงไปแล้วแม่มันหันนั่นแทงทางพุ่นนั่นมันมาแล้ว
เด้
ฮึ
อุ้ยนั่น
อืมแม่นบ่
อยู่ปะ
แม่นแม่น
แม่นบ่ตัว ไฟคือทำลายแท้นี่โอ้ความแห้งแล้วมันขาดก้อนละ
บ่มันสวยไหมพี่รุ่น
เตี้ย
สวยได้ดังปัดว่าหัน
แต่ว่ามันบ่อยู่เดี๋ยวนี้บ่แม่น
วันบ่อยู่นะ
อืมบ่อยู่มันก็อยู่
บ่อยู่จกเอาจกไปหาว่างมันสุยนั่นล่ะ
บ่อยู่ดอก บ่อยู่ดอก
อืมบ่อยู่บ่เป็นหยังให้แม่มันสินจกหากัน
ได้แล้วล่ะ เอาเป็นยังดอก อืม
แม่นบ่
นี่แล้ว
เอาแล้วนางเอกนอก
อีกงูหนึ่งอยู่ทางเทิงพี่
เอออยู่พี่พี่ได้แล้ว
อยู่แหลมผีมาจก จกเลย เอาละแมวสินหรือเบาปุ๋ยผู้ใดสิแม่นก็กันเหมือนเบาปุ๋ยก็ว่าแม่น สุยบ่นะว่าซั่น
ตัวใหญ่ดอกพี่น้อง
ตัวใหญ่เนี่ยบ่
บ่ก็งาม
พ่อมึงงามบ่ดื้อๆนี่ติ
นี่ขึ้นน้ำ
อืม
ข้างหัวมันน้ำ
ปัดโอ้แมวจีนี่เป็นนางเอกเตยเลยตัวนี้แม่
มันอยู่น้ำกันตอนนั้นนี่ปุ้ยเอาขึ้นมาเลย
ยังอยู่นำกันโอ้ทั้งหัวทั้งหางอยู่นำกัน
ถอดเลยนะ ถอดเลยนะ
เดี๋ยว
ถอดเลย
เอา
ฝีมือขันเทพซะยัง
เอาไปยังดอกบ่ไปใส่ดอกนั่น
นี่
เอา
หนึ่งตัวหนึ่งเต็มเลยพี่น้อง
งามงาม งามอีหลี
ถือว่าพ่อมงาม
งามอีหลี
งามคือผู้แท่งอยู่ว่าเด้เนาะ โอ้ยตี
เอาเบิ่งเอารถพี่น้อง
มึงหลดตี
ถ้า ถ้าลังเทียมันก็
อืม หมดว่าเลยตีอืม
งามอยู่ล่ะขาวจนพูนอยู่ห้างเทียกันกันย่ำมาแท่งปลาไหลนี่โอ้ยเบิ่ง
เบิ่งหลดตีซ้ำตมเลยตี
สภาพรถเป็นจริงเลยพี่น้อง
อืมเอา
กล้องคมชัด
หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับพร้อมกับปลาดุกเขาไง มาแล้วครับ
ยังนะเต้
ไปหาหู้ไหมบ่นี่ แต่เก่าตามสันนิษฐานพยรุ่นวานนี่แหล้วหู้หนึ่งพยรุ่นยางมาเบิ่งก่อนเบ้าปุ๋ยหอดก่อนก็เลยยางมารอเบิ่งหู้ แม่นบ่เบ้าปุ๋ย
จักว่า
เอาวานแตะเก่าบ่พลาดนะ
ไป
ว่านี่แม่นอยู่นี่
นั่น
ตัวบ่ใหญ่ดอกทำกัน
สำคัญละ
สำคัญโอ้ยสำคัญทางดีครับ
อุ้ยงามงาม
ต้มแซ่บยังตัวซ้ำนี่ดูค่อยๆ
แม่น ว่าจะได้
อืม จับหางหูดโลดมันว่า โอ้ยาเด้อจับหางหูดนี่บาดปากเด้คันจับหัวหูดลงมาหางคืออยู่
ถูกไหม
แล้ว
เออ
ถึงแล้ว
ให้ก้นข้างล่างสิเนาะ
โอ้ย อ๋อ
นี่ครับเป็นพระเอกไปบทก้น
เอากันนั่นล่ะพระเอก
มันเหมาะสม
พระเอกในดวงใจแม่อังชินผู้เดียว
อืม
ปฏิแท่งเราไปแท่งบอกคน
อืม มีแต่คน
บน
แต่แผ่นสองว่าติ
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
ยังก็
ออเดอร์
เห็นตัวไป
ออเดอร์มันสั่งไว้
งามนะ
โอ้โอ้ย ผู้หนึ่งเป็นพระอันเป็นพระเอกขุด แมวจินเป็นพระเอกนางเอกแท่ง
อืม สีแท่งน้ำผัดบอกให้ก้น
อืม อืม
เอาสิละพี่น้อง
เลยบ่ได้เป็นพระเอกน้ำพออีกเจีย
หืม
นี่ล่ะพระเอกนางเอกมันต้องทนทุกข์
อืม ทนถูกทรมานก่อนลำบากก่อนจังได้
อันลำบาก ลำบากมาก่อนล่ะ
เบ้อ
แม่นบ่อู้ตัวใหญ่อยู่นี่
อืม
ตัวใหญ่บ่เบา
ฮะ
เอาเลยสิโอ้ยติจังซั่นติต้องเอาหางมันขึ้นมาก่อน
จะไปโตขึ้นแล้วเด่น
อืม ใส่ดู
ฮะ
นี่โอ้เด็ดเปียดเลยพี่น้องเอ้ย
ใครอยู่ใครอยู่
นี่ละพร้อมงาม แต่เป็นคนเกิดสิบห้าสิบหกปีเนาะ แล้วเริ่มเริ่มมักเบามักสาวแล้ว
ได้บ่ปุ้ย
ไป
ฮะ
นั่น นี่พี่น้อง
อู้ งามงามงาม
ตัวนี้เก่าๆอยู่
อืม
นี่ก็เก่า
เอาบัดมันบ่ได้สะบัดมานำไหม
ตัวนี้กัน
เอาเหลี่ยมจอหลด
โอ้ยไปเอกดังปึงขึ้นดึกปึงขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาสองตัวสองแต้มแล้วครับพี่น้อง เริ่มมาแล้วเริ่มสีสีเริ่มสีมันแล้วครับ เป็นหูอย่างนี้
ว่าบ่ คือไงงู
จากตัว
คืองู
คืองูงูงูเนาะ
แม่น
เอาเอามึง มันงูให้มันปลาไหลให้มันง่ายกบ ให้มันง่ายกบจิแม่มาจิน
บ่
เอา
มันเป็นหูอยู่
เดี๋ยว
คืองูป่างูให้งูป่า
แต่ก็เป็นสีเป็นง่ายงูปลาเหรอ
แม่น
แม่นเป็นที่หูปลาไหลอยู่
มันหยัง
นี่แม่ปู
เดี๋ยว
มันที่หูปลาไหลอยู่ติ
เสียงดังเสียงดังนะกอกกอกคนหนึ่ง
แม่น
คือกอกอยู่หั่นนี่แม่ปู
นั่น
เป็นน้ำของที่อยู่
โอ้ปลาไหลแท้แท้
ติ
นี่งูมาสอดนี่แปลวมันนี่
เอาแผ่นหนึ่งแผ่นสองเบาปุ๋ย
ก็แผ่นหนึ่งก่อน
เตี้ย
เฮ้ยสิสอดได้ไหนผุ่นมันไปผุ่น
ไปใส่
คือดักกอกอยู่สินเด้
พุ่น ลงไปผุ่น
เจ๊
แมน
อืม
เอาแจ้งไว้
เอา
เอาเอาแผ่นแผ่นแรกก่อน
โอ้ยเขียด
แม่น
แผ่นสองกันบ่เดี๋ยวสะบันมานำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรุ่น
หืม
เขียดดิโม
โอ้ปล่อยมันซะ
เออปล่อยซะ
มัน
มันดังกรอบที่สุดนะว่าหัน ว่าหันก็อยู่บักไก่ไหมโอ้ยุ่งเสียละพุ่น
เมียน เม็ดหาสิบถึงสองเม็ดผุนเนาะ
ไปบักไก่ คนละทางเลยปุ๋ยเนาะห้อง
อืมเอา บ่ได้ผลเลยพี่น้องเอ้ยหันนี่
ใส่บุพี่น้อง
นำไปนำมาหูเสียเลยมาพอหูใหม่เด้อบัดนี้
เอาห้องไม้ก็ได้
อืมให้เทียนมัน
อืม
เป็นบ่ปุ้ย
เป็นไงไปทาง
ทางน้ำหู
ที่คอยรูปเบารูปเบาเลยติน หูลงสั้นจะหูไป นี่เจอเมโคหน่อย รุ่นหาสิบแรง
เดี๋ยวจ่อยว่าที่ว่า
<laughs>
ไปทางนี้
อย่าไปตั้งไหนเนี่ย
แยกไปนี่แยกไปนี่
ขอโทษ
แยกมานี่โอ้
โอ้สามแยกมอเตอร์เท่ากัน
บ่ติดไฟแดงด้วย
อืม เป็นใดเป็นตะพ่ออยากเอาสะบันจ่อเหือเอา
ไม่เอา
แม่นบ่
บ่หู
ดินที่มันแน่น
เต ดิมันเนียนเนาะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่พี่น้อง
ข้าไม่เต เห็นบ่ปุ๋ยยองมึงไปเอกสิเกิดบ่มื้อนี้
มันเป็นอยู่ไตใหม่ไหมมันสิกลนเอารถอ่ะ
โอกาส ไปรุ่นขั้นเขียวแล้วพี่น้องเอ้ยขุดเอารถนี่ล่ะแผนสองรถ แผนหนึ่งแผนสองสลับกันไปรถ
แท่งไว้ได้แท่งเนาะ
อืมแม่นเคยแท่งบ่ได้แท่งแล้วมันเป็นได้ดอก เนาะ ในที่สุดเบาปุ๋ยก็ สร้างผลงานแล้วพี่น้อง
โอ้ย
คนมาแตะปุ่นพี่น้อง
<laughs> คนมาแต่พุ่น
อืม เราปุ๋ยไงพี่น้อง
เบาปุ๋ยแท่งสุยเพิ่นเพิ่นว่าแม่นคักแท้แล้วว่าซั่น คันบ่แม่นก็แม่นขอนไม้แล้วว่าซั่นโอ้สนุก
ทางสวดแล้วแม่ติ
เออดังสวดหรือไหม
คือมาอยู่ไกลแท
สิมาเป็นพระเอก
้
พุ่นไหม
คนมาแต่ไกลนึงพี่น้องเอ้ย
โอ้ตัวมันใหญ่พี่น้อง
สองเมตรตัวใหญ่เบา
ตัวตัวซ้ำนั่นล่ะ
ความงามเหมือนกัน
ๆทอบ่งามพอดื้อๆนี่ติ
โอ้ยตัวซ้ำ
แม่น
สิบเจ็ดสิบแปดนี่บ่
มังหัน
ที่เก่ายี่สิบนี่ละ
ตัวซ้ำมังหันล่ะ
โอ้โหไกลอยู่กันสิบกว่ายี่สิบ
โอ้
ปาด
เนี่ยสิบสามสิบสี่ก็ตกไกลเด้
พุ่นแม่
มันนำมาแต่ผลก้นมาก้นมา
พี่น้อง งั้นจินนำไปทางพุ่น
พ่อ
ในที่สุดมันมาทางพี่
พ่อพ่ออยากจอดังอีกทีหนึ่งตัวว่าติ
คือตัวนั้นเลย มาบักไก่
แผงไงบ่ล่ะแท่งดังสวดมั้งหั่นนี่
โอ้ยอยู่จังมั่ง
เตี้ย
คือกลางลำ
เบ้ยยังไงเป็นพระเอกมาเป็นบัดลาเนาะบ่าวปุ๋ยเอ้ย
แน่นอน บ่หลายดอก
ฮึ
บ่ท่านได้ปุ้ย
เพิ่นท่านนี่ท่านนี่เพิ่นสิถือตัวใหญ่ๆอยู่บ่ติ เอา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 อืม
อืม
สี่นี่แม่
อืม ตัวสำคัญละ
โอ้หนึ่งตัวหนึ่งแต้มแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวปุ๋ยถือว่า
น้ำกัน
งามๆ
อืม
ซ้ำกัน
พระเอกน้ำกัน
ไป ไปเห็นกันพี่น้อง เอาโซ่มึงแน่ได้ตัวแรกเอออ่ะ สามตัวแล้วครับ มันมัน ไปใส่ระบุธงปูที่ไปใส่ระบุแมวสิน
เอาใส่ขันปู
อยู่พูนอยู่ทางหน้าพุ่นไป ไปเบิ่ง หูต่อไป
พี่น้องเอ้ย
ห่อนคักห่อนเนี่ยพี่น้อง
กดเลยปุ้ย
แผ่นหนึ่งแผ่นสองครับพี่ ตัวพ่อเมื่อมนี่แล้วเนาะ พ่ออยากจอดังจะหกดังหมดแล้ว สมมันห่อนมันหลายอยู่นี่
ว่าสิไปเสริมดังอยู่เลยปู
แต่ว่า เสริมดังให้มันใหญ่ขึ้นมันให้มันคม
ให้มันไหลโหเขา
เตี้ย <laughs> เอามันซ้ำเปลี่ยนมือเพียงแม่วันศิล
จากสองหูเป็น
เจ็ดแปดสิบ
สี่หู หาหูไปผุนมาพี่น้อง
อืมจึงหันใจลงย่ำย่ำย่ำมาหาแท่งเขียนงานละลายนี่วะเตี้ย
สิมีหมอเฮ็ดให้บ่เนาะ
เอาหลุดน้ำกันเด้อพี่น้อง
สิมีหมอเฮ็ดให้บ่ฮึเพิ่นสิเฮ็ดให้ฟรีอยู่
หลุดน้ำกันว่า โอ้เห็ดหูดังหลายๆนี่
เฮ็ดแปลกกว่าหมู่แหม
โอ้
ที่จริงเพิ่นสิเฮ็ดให้มันคมมันหยัง
โอ้ตัวตัวนี่เจาะ
อันนี้เอาเสริมให้มันหลายหูกว่าเก่า
<laughs> มันยังบลาเร็ว โอ้ยขากไหลพี่น้องเลย
สิบ่ได้ลอบผาเบิ่งติ
โคตรแปลกอ่ะ โอ้ยขากปวดดอก
เออ
เอาเบาปุ๋ยคุยลุยกัน ใส่พี่น้องอดบ่ได้ เดี๋ยววันศิลว่ายู่ยู่ปะนะ สุยสองเทียติ
สุยสองเที่ยเที่ยหนึ่งอยู่ทางพุ่นเที่ยหนึ่งอยู่ทางพี่แล้วก็เยี่ยมอีก
อือ ติดเลย
จังอยู่จะสิอยู่ส่ำไหนดอกพี่น้อง
อืม
ขึ้นใส่ปุ๋ยกัน
อ๋อหลุดน้ำกัน
เลือกอยู่เด้พี่จนจำแหลม
เบิ่งดูแหลมเงี้ยวๆดูแอบมันโยนลงน้ำ อืม
อืม
เป็นไหนมึงตี ตกน้ำบ่มึงตี
ตามห้อง
เอาเบาปุ๋ย ปูดก่อนพี่น้อง
เลือกจนจะจำแหลมพี่น้อง
เดี๋ยว
เลือกส่ำใด ป้าที่เห็นหูเลือกค่ะแท้
เนาะมันจะไปหมุนได้ครับปะนี่ถึง
จังหวะ
แต่เลยปะนี่ยังแท่งถืออยู่มันนะมันว่า
โอ้ยแจ้ง
<laughs> เดี๋ยวคนฝีมือเนาะ
โอ้ยฝุ่นแม่นำมาแต่ฝุ่นแม่ พี่น้อง
สามเมตรสี่เมตรรถแต่น้ำอยู่นี่
บ่มันหลายหู
อืม เอ้ยดินนี่เป็นเหนียวผักเหนียวเนี่ยสิ
เอาออก
ฮะ
จะทุกออก
บ่ได้ถูก
เบิ่นว่าให้ทุกออกเด้
ว่ามันแม่นบ่ซั่นเด้
ห่วย ห่วย
ข่อยเสียฝีมือเจ้า
บ่มัน มันสุย
ข่อยเสียฝีมือเจ้าเนาะว่าปุ๋ยว่า
มันสุยเที่ยหนึงแล้ว
วันเที่ยวนี้วัน
ก็จะมันมาทางนี้แล้วบัดนี้มัน
จะได้ก็เดี๋ยวภาวนาให้เป็นหากบุงของบัวเด้อว่าติ
แม่นคันคันแม่นก็เอาหยังมาอีกซั่นน่ะ
จุงขาวสมอด
แทงไว้
โอ้ยเบาปุ๋ยเอ้ยข่อยบ่ถิ่มลงเลิกปานนั้นดอกดีว่าอยู่แล้ว อือแม่นอยู่เดือด
อุ้ย
เห็นแต่เดือด นั่น ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะเห็นแต่เดือดนี่เนาะ
จังวะ ไม่เลียดไปดิ
<laughs> น้ำเลือด
เสียงก็เป็นจั่งซั้น
น้ำเลือดดังเบาปุ๋ยออกดิ
ก้มกันเลย
จอดังหลายผดบ่เหรอ จึก
ไอ้ปุ้ยอันแหลม
จึกยังไงแหลม
ยังงัดแหลม
ข่อยบ่รับประกันฝีมือข่อยปานใดเด้ แม่วันศีลบาดอกคำนี้
เจ้าสิได้ก้นต่อไปอีกเด้
<laughs>
โอ
ป๊าด้
ตัวใหญ่บ่ทิด
ท่านเห็น
เตี้ย เอ้
ถึงไปนี่
ย
ยัง
ตึงตั้งลูกหัวของบ่ขุดเอาบ่ดีว่าเด้ติ
ปลา ปลาดินเหนียว
จังได้ดินเหนียวคักเลิกปานนั้นมันจังไปอั่นเฮ็ดได้เนาะ
จังหวะ
พอเฮาบ่ได้เด้อคนจำแหลม
อืม
ลึกๆตัวใหญ่แท้
ความอดทนสูงอีหลีเด้แท่งปลาไหลนี่แท่งเอียนนี่ก็ได้
โอ้ย
ใจบ่เต็มร้อยแนวเว้าซื่อบ่ได้กิน
ใจบ่เต็มร้อย
ต้องใจเกินร้อย
พี่น้อง โลละพันก็ซื้อให้รถเป็นหยังนะ
คือโพดคือโพดแท้ติ แต่สองร้อยยังบ่ต่ออยู่ว่าติ
มันคือหายากแต่
<laughs>
บอกเป็นซั่นละพี่น้องสมมันหายาก
จน อืม อืม
คือไข่มดแดงไหม
อืม
หากินยากเด้ไข่มดแดง
แม่น
ทรมาน
กว่าสิได้กินได้
ได้หน่อยส่ำใดคันเพิ่นขายให้ก็ซื้อโลดเด้อพี่น้อง
อืม
มีปลาไหลของมันแล้วกันโอ้ยังหมด
กดเอา
<laughs> สิไปขายไข่มดแดงเสืออยู่จังได๋
เอา
ว่าถึงเลย
โอ้ยเนาะติ
บอกให้อันเศร้าหลาเศร้าเมื่อยเว้งสั่นล่ะ
พูดถึงว่าความความหาหามันยาก
เออเออเออเห็นสั่นไหลปุ๋ยเออเสาะไปทางสั่นล่ะ
ความหมายที่มันไปแบบ
หางมันติเนี่ย
แนวหา
บ่หยัง
ของแซ่บหาอย่างยากก็คือไข่มดแดงกับอัน
แม่นของแซ่บมันก็สิมีราคาแน่พี่น้อง
ปลาไหล แม่น
ของหายาก
เอาลุ้นน้ำกันเบาปุ๋ยแล้วพี่น้องเฮามื้อนี้
แปลงนี้หาสองทุ่ม
อืมยาวๆติ
ป๊าดหอดไปเหี่ยว
จังได้เลิกคักเลิกแน่แท้
ถึงหาง
เออถึงน้อยๆนั่นน่ะ
อืม
อืม
เอาแล้ว
เออมันถึงหน่อยค่ะแก ต้องก้นไปทางพุ่นเลยปุ้ย
ฝีมือเลยฝีมือไหลเทียมท่านกับคนแท่งใส่หางมัน
ถึงหางน้อยๆหนึ่ง
ถึงหางให้หน่อยนึง
เตี้ยเอาถือหางกระยาถอนเห็นน้อยเดือดแล้ว
เอาอวยไปทางพี่เปียง
เอาถอยเด้อ
มาก้นทางพี่เปียง
เอาไปนี่แหละครับ
ทิมเสียมไว้วันนี้จังได๋ติ เอาค่อยบอกค่อยจากันไปสู้กันไป
บ่ก้นขันก้นทางนี้มันหัวมันไปยังดักลงไปสิอยู่แม่ปู
โอ้ยทางพี่ ปาดไปเลิกคักเลิกแน่แท้
เว้ย ปั่นงัวปั่นควาย
ให้ลูกท่านเล่น
พี่น้องเอาไปให้น้องวันศิลเล่นได้แปง
เอ้ยเลิกคักเลิกแน่จนว่าสิจำดำเสียม
สิได้เมียบเด้พี่น้องมันบ่เมียบบ่ถึง
แม่นอยู่มันเลิกเนาะ
ตัวซ้ำอันดามเสียมเฮานี่ไฟเนี่ย มันเพิ่นสิให้ซ้ำอยู่
ว่าภาษาอาจสิใหญ่ไปหน้ามันแม่นบ่ล่ะสิคือจั่วลงจั่วลงแท้
เฮ้ยซ้ำหรอ
เอ้ย สับมันลงหลวดคืออันขุดอันนออันมัน นี่ติ
หน่อไม้
เมฟบัดนี้เบิบเรียบร้อยดีพี่น้องเอ้ย
ลงมาแล้วเห็นหูปลาไหลใหญ่เฮา
<laughs> โอ้ยข่อยบ่อยากเราดีว่าเลยติ
เดี๋ยวแล้ว
อืม
ปลาไหลใหญ่
โอ้แต่เล็ตนเงาะเลยต่อเห็นว่ากันได
เอาปลาไหลพันปีพี่น้อง
<laughs> ไอ้ดอกเพิ่นจับเหลี่ยมมันมีแต่หัวกวนหมู่ อืม
ถึงเราได้ตกแดงติว้า
ถึงไป
เอาขึ้นนะ
ตกปลาไหลไหมพี่น้อง
โอ้ย
เอ
โอ้ย้
ย
ตัวสำคัญนั่นล่ะ
โอ้ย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 
เบิ่งแน่ สวยแต่หางเบิ่งสามเที่ย
สามเทียสี่เทีย
สามเที่ย เอาถมถม
โอ้
โตโตโต
ให้รู้กันมันรู้เลยเด้อเจอเท่านี้
เดี๋ยวถมให้เพิ่นกัน
โซ่อยากโซ่กินโซ่เดี๋ยวตี
โอ้
เอาถือว่ามาแล้วครับสี่แต้มแล้วครับพี่น้องแม่วันศิลป์ทำผลงานแล้ว
เดี๋ยวมันสิ
เอาแม่วันศิลป์ทมจะเข้านะเดี๋ยวเบ้าปุ๋ยมาตกนะ
ถม
แม่ตีเบ้าปุ๋ย
ของแท้วัยรุ่น
นี่อยู่อยู่นะ
ตัวนี้บ่แม่วันศิลป์เบิ่งส่ง
ว่างามเลยนะ
ผู้จูบเล็บเจ้าเจ้าอยู่บ่
จูบแง่อยู่
เป็นจูบแง่อยู่พะนะ
อืม เพิ่นว่า
เป็นมา
สั้นกับสั้นบัดนี้
อืม
สั้นกับสั้น
เอา
มันที่ถือกับว่าอยากให้ผู้รุ่นแท่งเจาะลงถือครับ
เออให้นั่นล่ะ
นี่เติบอยู่
ตัวนี้เตะไปเตือนบ่
ถือโฟกัสอยู่
แล้วคนฝีมือเนาะ
ง่าย
ธรรมดาเด้ติ แม่มันสินสามแต้มบ่เด้อเจ้าของมันสิได้แต้มเดียว
สอง
คุยบ่ได้เด้
สองเอาสองกับสอง
สองไปติ
สอง
สองติสองนี่เห็นบ่
เออสองเนี่ยเออสอง
อย่าล้มมวยเด้อพูดนั่น แต่ว่าเพิ่นก็ยังขี้ลายเพิ่นก็ได้ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกของง่ายอยู่ดอก
ปลาคอใหญ่ปลาดุก
ปลาดุกใหญ่ของง่าย
ไม่ใช่
พอที่เล่งใส่หัวได้ที่แหลก
อ่าโทษปานนั้นเดียวนี่
โอ้
อืม
ย
เห็นมั้ย
เห็นบ่แม่นสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาท่านได้
ไปไป
โอ้ตัวใหญ่อยู่
เจ้
ว่าตัวมันสู่แหลม
โอ้ฝีมือเนาะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ใจเย็นใจเย็น อึด
เห็นไหม
อึด
มันน้ำแตกพูดพูดแล้ว
น้ำบวกวะวะที
อืม
บวกน้ำนี่พี่น้อง
ไป
บวกวะ บวกวะ
มันท่านขึ้นอยู่ฮะน่ะ
เอา
เอา
บอกดึงแหลมคุณเห็นยัง อุ้ย
เอาเอา
โอ้ย
โอ้ย
เออ
สู้กันว่าไงพี่น้อง
เอ
เอา ใหญ่ก็มูอยู่
อนี่ ป้าตัวโอ้ฝีมือฝีมือ
ว่าน่ะ หัวใหญ่อยู่
ยังหัวยังโอ้ยบอกเป็น
มีปีกวะ
บ่ถึงกันนั่นเขา มาแล้วครับบ้าปุ้ยสองตัวสองแต้มสามกับปลาดุกถือว่าฝีมือแล้วเริ่มมาแล้วบ้าปุ้ย ต่อไปก็สิบ้าปุ้ยนี่นะครับแท่ง แท่งแท่นพญรุ่น
อืมเราก็
เพราะว่าคนหนุ่มไฟแห้ง
เล่าเขาก็บอกได้พี่น้องเลย
เอาน้ำกันละ
อืม เนาะ
จ้ากันไปใส่น้ำกัน
อืม ก็จะเป็นคนถือกองเชียร์นี่แหละเป็นกองเชียร์
เออ
ฝึกไว้ให้เก่งๆไว้
โอ้ยนี่อาจารย์ดีพี่น้องเพิ่นถามแม่มสินได้
หาอยู่หากิน อืม
วิชาแท่งปลาไหลมาแต่ใส
อืมว่า
แต่กี้กับน้ำพอพี่น้อง
อืม
ตัวมากกับน้ำปูนี่ล่ะ
โอ้
ปูรุ่นนี่ล่ะ
โอ้โหอาจารย์ร่องตัวนี้เป็นอาจารย์ร่องตัวนี้
ตึงแหคือกัน ตึงแหคือกันปูเป็นอาจารย์เลย
เตี้ย เบ้า
ยังฝึกได้
เอา เตี้ยเอาเอาฝีมือฝีมือ
โอ้โหเลย
ฝึกลูกฝึกหลานหาอยู่หากินครับ เพื่อปากเพื่อท้องเพื่ออนาคตครอบครัว
อุ้ย
อืมมันก็
อยู่ทางลึก แม่นว่าทางทึ่ง
ไปผู้ไทย
โอ้โอ้ ติดตม โอ้กินโม แม่นหุ่นบ่ บ่แม่น
มา
นี่แม่หุ่นวัยรุ่น
ตรงนี้
เฮ้ย
อืม
โอ้ ก็สิบ่แม่นมันสิลงจากพี่ที่ไปดูแม่นแม่น
เออมันขึ้นไปพุ่นละหูเดียวกันนั่นล่ะ
จากนี้ละ
มันสิลงนี่ไปพุ่นล่ะมันเฉียดใหญ่ลงไปพี่ล่ะ
ลงผิด
ลองมึง โอ้ยคันมันบ่เจ็บมือเด้อพี่น้องเอ้ยมันออกดอกซะแม่วันศีลคือกันละมื้อนี้
เหงาน้ำกัน
อืม แต่ปานนี้ยัง
พี่น้องว่าอยากฟังเสียงพญารุ่นภาค
<laughs>
ภาค ให้เพิ่นฟังนำแหน่
โอ้ยผากบ่เป็นแล้วเว้าสิลาน้อง
นี่ล่ะเขาบอกธรรมดาเฮานี่ล่ะ
<laughs>
พี่น้อง
นี่ เจอแผนสองบ่
นี่มันจะหูอีกนี่
เอา
หูมันหลายแต่
ปาดคือหูใหญ่แต่บ่ปุ๋ยหูนั่น
อย่า
เนาะมันสองตัววังแม่วันศีล
ว้าได้หูนี่
เอาเอาขึ้นจากต้มบ่ได้แล้วบัดนี้เอา
คือหู
ต้มเลิก
สิบ่อยู่ดอกเพราะมันมันอันเป็นขี้ควายอัดไหม
หึ
มันลงมาปีละ
มันใหญ่ลงไปล้างแล้วพุ่นอยู่ทางก้นพุ่น
เดียวกันล่ะ
อืมเอาให้เบาปุ๋ยน้ำหากันเด้อพี่น้อง สิมันบ่มันตัวใหญ่ๆนี่
ปลาขี้ตมพี่น้อง พี่พุ่นตีปุ้ย
เป็นแต่เย็นดีเนาะเพิ่นว่า
ยินดีอยู่จ้ามาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
ล้างออกง่าย <laughs>
ล้างออกขาวจุนพูน
เป็นแต่เบิ่งยังๆอยู่ว่าติ
แม่น
เอาลุ้นนำกันครับหมันบ่หมันตัวนี้ ตัวนี้
ยังไงปุ้ย
สี่ตัวห้าตัวจกเอาเลยติ
ปุ้ยใจมาใส่หูใหญ่บ่
บ่พอลงมาสี่
พอดื้อๆนี่ล่ะสิบเจ็ดสิบแปดนี่ล่ะ หาหูหมดแล้วเด้ไป
ไม่ใช่ติปุ้ย
ล้างตีนล้างมือล้างหน้าล้างตาซะ ฮ้อนแล้วเขาห่มของเงาไปเบิ่งสรุปผลงานว่า ได้หน่อยได้หลายส่ำใด
ไงหนึ่งเนาะ
เป็นเด้อบ่าวปุ้ย
คักปานหยัง
บ่ปากบ่จริง
เจอกับซ้ำทอพญานาคหน้าหาพุ่นแล้วเนาะอันดังนี่เนาะ ล้างไม้ล้างมือซะฮ้อนแดด โอ้ยเย็นดีครับเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย
บ่อยากบอกไปฟังแล้วเขาลงน้ำนี่ว่าติ ที่มันสดชื่นครับ ให้อยู่บ่าวปุ้ยว่าเจียกต้มบ่ได้
อืม
อืม
เพื่อนนะพ่อม
อืม โอ้กบเงี้ยก็ได้ตัวนี้ไหม
กบก็ได้
ปลาไหลมันได้สี่คือหาตัวเบา
แล้วนะก็หนึ่งตัว
ว่ามันหาล่ะ
หาตัวพ่องามพ่อดื้อๆนี่เลย
สอง สามสี่ห้าตัว
ตัว
ถือว่าหมานอยู่ดอกพี่น้องพ่อได้อยู่ได้กินพ่อได้ต้มได้อ้อมอยู่ดอก เดี๋ยวกบเงี้ยสองตัวเดี๋ยวก็ได้ปลาดุกเงี้ยตัวหนึ่ง ขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสุบอน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์แหละครับ ขอบคุณทุกการติดตามที่มาให้เป็นกำลังแรงใจ ทีมงานอิสานบ้านดงน้อยมาตลอดครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า